สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน EP ที่ 18สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโปร่งไม้ขนุนทอง 3 สายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นงานสเปรย์ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับสำหรับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นงานสเปรย์ นานๆที่นะครับจะมีพิณสเปรย์นะครับ ส่วนมากจะมีแต่สั่งทำนะครับ เป็นทรงยศน้ำตูดกลมนะครับ หัวหน้าถอดได้ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คาดลายด้านข้างนะครับ ด้วยไม้พยุง นะครับ แบบแนบสนิทสวยงามโดดเด่นนะครับ รับกันทั้งสองข้างนะครับ เป็น body ใหญ่นะครับ body 9 นิ้วนะครับความหนาอยู่ที่ 7 เซนนะครับ ความหนาอยู่ที่ 7 เซนนะครับยองนี่ถอดได้นะครับ หมอนถอดได้ ถอดปรับแต่งได้นะครับ เป็น fingerboard กับเป็นไม้ชิงชันนะครับ ไม้ชิงชัน หย่องไม้ชิงชันนะครับ ประดับความสวยงามความแข็งแรงนะครับ เป็นการประกบไม้แบบแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอาจจะซูมให้เบิ่งไกลๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับ แนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จะไม่เห็นหัวน็อตนะครับ ผมจะซ่อนไว้ด้านในนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้ลายตรงนะครับ ไม้ลายตรงทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ของผมจะไม่ทำเฉียงนะครับ จะไม่ทำลายเอียงนะครับ อาจจะมีผลกับเสียงนะครับ มาเบิ่ง action นะครับ action แบบต่ำๆนะครับ เห็นไหมครับ action ต่ำๆนะครับเดี๋ยวสอด pick ให้เบิ่งนะครับ สอด pick เข้าไปจุดที่ห่างที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับท่านที่อยากได้พิณเล่นง่ายๆเสียงดีๆนะครับ ไม่เจ็บมือนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่มือเก่านะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้นะครับจบแน่นอนนะครับ รับประกันข้อบิดข้อโก่งตลอดการใช้งานนะครับ สายติดสายแปดนี่คือรับประกันเคลมฟรีนะครับ 15 เฟสนะครับ ที่นี่มาฟังเสียงกันเลยนะครับ นะครับผ่านไปนะครับ เสียงก้องกังวานนุ่มนวลนะครับ ออกหยุ่นโยนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รับรองว่า จับแล้วบ่อยากว่างแน่นอนนะครับ เล่นง่ายๆเสียงดีๆนะครับ อยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับสำหรับท่านที่อยากได้พิณเล่นง่ายๆเสียงดีๆนะครับ งานสวยเนียนนะครับ ทุกสัดส่วนทุกมุมมองนะครับ รับประกันนะครับ สายติดคอโก่งตลอดการใช้งานนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าลูกค้าใหม่นะครับ สนใจนะครับก็แอดไลน์เข้ามาที่ ID นะครับ ผมถิ่มไว้อยู่หัวข้อเรื่องนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็รีบๆเลยนะครับ เป็นพิณใส่ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะ ได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอให้ ได้รับชมรับฟังไปนำกันสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ